สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องว่านาป่าสวนนะคะ วันนี้เราไม่ได้เข้าสวนนะคะ วันนี้เราพามาซ่อมเครื่องซักผ้านะคะ กระแสไฟฟ้าเครื่องซักผ้าตัวนี้มันรั่วนะคะ เวลาเอาผ้าออกมาตากนะคะ มันดูด นี่ค่ะสาเหตุมัน นี่เลย นี่มันชำรุดนะคะ มันเก่าแล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวใหม่นะคะ มันเรียกว่าลูกยางซาลาเปา ซาลาเปาตัวนี้กินไม่ได้นะคะ เอาไว้เปลี่ยน วิธีแก้ไขนะคะ พอเราเปลี่ยนลูกยางซาลาเปาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต่อสายกาวเข้ากับแท่งกาวนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องบ้านนา
ป่าสวนค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาซ่อมเครื่องซักผ้านะคะของ Haier นะคะ เรามาดูกันเลย เครื่องซักผ้าอันนี้นะคะมันแบบว่าตรงปั่นแห้งมันเสียนะคะ มันก็ทำงานไม่ได้นะคะ ทดลองเปิดให้ดูนะคะ อันนี้ก็เปิดได้ตามปกตินะคะ นี่นะคะหมุนปกติเลยนะคะ นี่ไม่ทำงานนะคะ เปิดยังไง
อันนี้มันพังนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็จะมาซ่อมกันเลย
เครื่องซักผ้ารุ่นนี้มันมีน็อต2ตัวนะคะ บางรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางรุ่นก็มีเยอะกว่า แล้วก็จะยกออกนะคะ
แล้วก็จะมาเช็คคาปาซิเตอร์กันนะคะ แล้วก็มอเตอร์ว่ามันเสียตรงไหน เราก็ถอดตรงนี้ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมากรีดกันนะคะว่าตรงไหนเป็นสายมอเตอร์ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสายมอเตอร์นะคะ มันก็จะมีสีม่วง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเทานะคะ แล้วก็จะมาตัดสายคาปาซิเตอร์ก่อนนะคะ สองเส้นนะคะ มันก็จะมีสีม่วง เราตัดสีม่วงก่อนนะ เราก็มาตัดสีม่วงก่อนนะคะ สี แล้วก็เรามาตัดสีเทากันนะคะ
เราก็จะมาเช็คโอห์มกันนะคะ อย่างแรกก็ปอก เปลือก แล้วก็ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็จะมาเช็คโอห์มกันนะคะ อย่างแรกก็ปรับไปตรง โอห์มนะคะ แล้วก็ กดให้มันขึ้นตัว F นี่ค่ะ จะมาอ่านค่า คาปาซิเตอร์นะคะ แล้วก็จะเช็คนะคะว่ามันจะตรงไหม 5 ไมโครฟารัดบวกลบ 5% นะคะ นี่
เทานะคะ ม่วงกับเทานะคะ เราก็จะมาวัด นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณ 5ก็ 5 ไมโครฟารัดนะคะ แบบตรงเลยนะ
เราก็จะปรับโอห์มไปที่โอห์มนะคะ จะมาเช็คตัวนี้กันนะคะ เราก็จะมาเช็คสายมอเตอร์กันนะคะ
ม่วงกับฟ้านะคะ ก็ได้ 0.90 โอห์มเหรอ ตรงนี้ฟ้ากับเทานะ ตรงนี้ ก็ได้ 082.0 โอห์มนะคะ สรุปนะคะ คลิปนี้ก็ คาปาซิเตอร์กับมอเตอร์นะคะ ก็ไม่เสียนะคะ สรุปว่านะคะเราก็ทำเสร็จแล้วตรงนี้มันพังนะคะ เราก็เลยทำให้มันเชื่อมต่อกันเพราะว่าหนูแทะนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เรามาดูกันเลยนะคะ
มันเบรก
ดีอย่าง
เดี๋ยวเห็นดิ
นี่นะคะก็ <laughs> เสร็จหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็เสร็จหมดแล้วนะคะ ปั่นปกติเลยนะคะ ทั้งปั่นแห้งแล้วก็ปั่นแบบน้ำ
ผมใช้งานค่ะ
ผมใช้งานค่ะ ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย